ยินดีต้อนรับสู่ Saim Force วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำหน้าที่สุดในปัจจุบัน Dassault Rafale เครื่องบินรบที่ผสมผสานความสง่างามเข้ากับพลังอำนาจ และรวมความประณีตเข้ากับความแม่นยำที่ร้ายกาจ Rafale ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเลิศด้านการบินอวกาศของฝรั่งเศส และได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดแห่งศตวรรษที่ 21 ในการสำรวจรายละเอียดครั้งนี้เราจะพาคุณไปดูประวัติศาสตร์การออกแบบเทคโนโลยีวัฒนาระบบอาวุธ และความสำคัญทางยุทธศาสตร์ของ Rafale รวมถึงเหตุผลว่าทำไมหลายประเทศจึงเลือกมันเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศ Rafale ซึ่งชื่อหมายถึง สายลมแรง หรือระเบิดเพลิง ถูกพัฒนาโดย Dassault Aviation ประเทศฝรั่งเศสจุดเริ่มต้นของมันสามารถย้อนกลับไปได้ถึงช่วงปลายทศวรรษ 1970 และ 1980 เมื่อประเทศในยุโรปกำลังพิจารณาโครงการสร้างเครื่องบินรบร่วมกัน แต่เนื่องจากความต้องการที่แตกต่างกัน ฝรั่งเศสจึงตัดสินใจพัฒนาโครงการของตนเอง Dassault ซึ่งมีประสบการณ์ยาวนานจากเครื่องบินมิราจได้รับหน้าที่นี้เป้าหมายคือการสร้างเครื่องบินขับไล่แบบอเนกประสงค์ที่แท้จริง สามารถทำได้ทั้งการครองอากาศการโจมตีภาคพื้นดินการลาดตระเวนและแม้กระทั่งการโจมตีนิวเคลียร์ได้ในเครื่องเดียว ต้นแบบแรก Rafale A บินครั้งแรกในปี 1986 นับเป็นการประกาศอย่างชัดเจนถึงความมุ่งมั่นของฝรั่งเศสต่อเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่พึ่งพาตนเองได้ ในทศวรรษถัดมาได้มีการทดสอบและปรับปรุงต่อเนื่อง จนนำไปสู่รุ่น Rafale C ที่นั่งเดี่ยว Rafale B ที่นั่งคู่ และ Rafale M รุ่นประจำเรือบรรทุกเครื่องบินของกองทัพเรือฝรั่งเศส Rafale ไม่ได้ถูกออกแบบให้เฉพาะด้านเหมือนเครื่องบินรบหลายรุ่น แต่ถูกสร้างมาเพื่อสลับภารกิจได้อย่างราบรื่น ความสามารถแบบอเนกประสงค์นี้เองที่ทำให้มันเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศและกองทัพเรือฝรั่งเศส หากมองไปที่ Rafale รูปลักษณ์ของมันสะดุดตาในทันที เครื่องบินมีปีกเดลต้าแบบผสมขนาดใกล้ห้องนักบิน รูปแบบนี้ทำให้ Rafale มีความคล่องแคล่วสูงสามารถทำการบินหักหลบด้วยแรงจีสูงได้อย่างมั่นคงโครงสร้างอากาศพลศาสตร์ช่วยลดแรงต้าน เพิ่มแรงยกทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งในระดับสูงและต่ำ โครงสร้างทำจากวัสดุคอมโพสิตและโลหะผสมที่เบาแต่แข็งแรง ลดพื้นที่สะท้อนเรดาร์ได้แม้มันจะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบเหมือน F-35 แต่ก็เพิ่มโอกาสรอดพ้นจากการตรวจจับของเรดาร์สมัยใหม่ ภายในห้องนักบินคือการผสมผสานเทคโนโลยีกับความสะดวกสบาย แผงควบคุมแบบจอภาพ 3 มิติ HUD แบบมุมกว้างหน้าจอสัมผัสและระบบ HOTAS ที่ให้นักบินควบคุมได้โดยไม่ละมือจากคันบังคับ หมวกนักบินติดตั้งระบบเล็งเป้า เพียงแค่มองไปยังเป้าหมายก็สามารถล็อกได้ทันที สิ่งเหล่านี้ทำให้ Rafale มีความได้เปรียบในสถานการณ์การรบทางอากาศที่รวดเร็ว หนึ่งในจุดแข็งหลักของ Rafale คือระบบอิเล็กทรอนิกส์และการรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ เครื่องบินติดตั้งเรดาร์ Thales RBE 2 AESA ที่ล้ำสมัยสามารถติดตามเป้าหมายทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน อีกทั้งยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ SPECTRA ที่โดดเด่นสามารถตรวจจับระบุและรบกวนสัญญาณเรดาร์ศัตรูรวมทั้งปล่อยกับดักและแนะนำการบินหลบเลี่ยงทำให้ Rafale มีความอยู่รอดสูงในเขตอันตรายนอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับอินฟราเรดที่สามารถหาตำแหน่งเครื่องบินโดยไม่ต้องใช้เรดาร์ เครื่องยนต์ Snecma M88 2 เครื่องเป็นหัวใจสำคัญของ Rafale เครื่องยนต์ขนาดกระทัดรัดแต่ทรงพลังนี้มอบอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักที่ยอดเยี่ยม Rafale สามารถทำความเร็วได้ถึงแมค 1.8 และบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ afterburner ในบางสภาวะเรียกว่า supercruise รัศมีการรบของมันกว่า 1,800 กิโลเมตร และสามารถขยายได้ไกลขึ้นอีกมากด้วยการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ Rafale คือคลังแสงบินได้มีจุดแขวนอาวุธ 14 จุดรองรับได้ถึง 9.5 ตันสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ MICA และเมตอระยะไกลพิเศษสำหรับการโจมตีภาคพื้นสามารถใช้ระเบิดนำวิถีขีปนาวุธร่อน SCALP และ AASM Rafale ยังสามารถติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ทางอากาศ ASMPA ได้อีกด้วยทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่เป็นเสาหลักขององค์การป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ของฝรั่งเศส Rafale ผ่านการพิสูจน์แล้วในสนามรบตั้งแต่ภารกิจในอัฟกานิสถานลิเบียมาลีอิรักจนถึงซีเรียมันสามารถปรับเปลี่ยนภารกิจระหว่างปฏิบัติการได้ เช่นจากการโจมตีภาคพื้นไปสู่การครองอากาศ ความยืดหยุ่นนี้หาได้ยากจากเครื่องบินรบอื่น ในตลาดโลก Rafale ประสบความสำเร็จอย่างสูงประเทศอียิปต์กาตาร์อินเดียกรีซโครเอเชียและอินโดนีเซียต่างลงนามสั่งซื้อ Rafale กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับความนิยมที่สุด อินเดียยกให้ Rafale เป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศเสริมสร้างศักยภาพการป้องปรามในภูมิภาค ความสำเร็จด้านการส่งออกนี้ไม่เพียงสะท้อนถึงคุณภาพของตัวเครื่องบิน แต่ยังสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในความร่วมมือด้านกลาโหมของฝรั่งเศส Rafale มักถูกนำไปเปรียบเทียบกับ Eurofighter Typhoon F-16 F-18 และแม้กระทั่ง F-35 แม้มันจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มเครื่องบินขับไล่ Generation 4.5 แต่ก็มีหลายคุณสมบัติที่ทัดเทียมเครื่องบินรุ่นที่ 5 ความคล่องตัวอิเล็กทรอนิกส์และระบบอาวุธทำให้มันเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขาม ในการฝึกร่วมระหว่างประเทศ Rafale เคยเอาชนะหรือเทียบเท่าเครื่องบินรุ่นใหม่ๆได้อย่างน่าประทับใจ สิ่งที่ทำให้ Rafale พิเศษไม่ใช่แค่สมรรถนะ แต่คือปรัชญาของมันมันสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของฝรั่งเศสที่จะรักษาอธิปไตยเชิงยุทธศาสตร์ ด้วยการสร้างเครื่องบินเองฝรั่งเศสไม่ต้องพึ่งพาซัพพลายเออร์ต่างชาติ และสามารถอัปเกรดหรือปรับแต่งได้ตามความต้องการ ลูกค้าต่างประเทศก็ยังได้รับประโยชน์จากความยืดหยุ่นนี้ด้วย อนาคตของ Rafale ยังคงสดใสมาตรฐานใหม่ F4 กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาจะเสริมด้านการเชื่อมต่อปัญญาประดิษฐ์การรวมระบบเซ็นเซอร์ และการรองรับอาวุธใหม่ๆสิ่งนี้จะทำให้ Rafale มีศักยภาพ